เรามีความรู้สึกว่าเราอยากให้ลูกค้าอร่อย ได้กินของอร่อย
อื
ได้กินของดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม อืม
นั่งทานเขาคุยกันเรามีความสุข
เหมือนลูกหลานมาหา
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
มันมีชมพู่มะเหมี่ยวอะไรด้วยนะผมแม้กระทั่งปุ๋ยเราก็ใช้ปุ๋ยเกิดธรรมชาติขี้วัวขี้ค้างคาวอะไรประมาณนั้นปุ๋ยเคมีเราไม่ได้ใช้
ค่ะ ค่ะคุณลุง ค่ะอ๋อ
ครับแล้วยาฆ่าแมลงเราก็ไม่ได้ฉีด
ลูกหนึ่งประมาณเกือบ2 โลพอเวลาเขาโดกกับลูกค้ามานั่งทานเขาก็จะแหงนมองตะกร้ออยู่ใต้ถุนบ้านหนูไปสอยได้เลย
ค่ะ ไปสอยเอง
ก็สอยกันสนุกสนานเขาก็เอากลับบ้านกันเราก็ไม่ได้คิดตังค์ค่ะ
เออ
ตอนนี้ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่ก็กระรอกก็จะไปทานเราไปทานไปทั้งหมดนะ
สวัสดีค่ะก้อยจากช่อง Foodie Girl นะคะวันนี้พี่ก้อยมาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศในบ้านสวนเลยค่ะจุดที่ยืนอยู่เนี่ยคือ Nonthaburi นะคะเขาเรียกว่าถนนบ้านคลองวัดสักบ้านวัดโคนอนเขาจะอยู่ใกล้ๆกับที่ว่าการอำเภอบางกรวยหรือวัดสักใหญ่ Nonthaburi ค่ะเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้เพราะว่าบอกทางไม่ถูกเหมือนกันค่อนข้างเข้ามาซับซ้อนนะคะมีคนแนะนำมานะคะเขาบอกว่าอยากให้พี่ก้อยมาลองร้านนี้ดูเนอะร้านเขาบรรยากาศน่ารักเป็นกันเองมากๆเลยโดยเฉพาะคนขายเนี่ยเป็นคุณลุงคุณป้าอัธยาศัยดีนะคะพี่ก้อยก็เลยอยากลองมาสัมผัสบรรยากาศอย่างเงี้ยด้วยตัวเองดูสิคะผลไม้เต็มสวนเลยร้านนี้คือเขาขายแค่3วันคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแต่ก่อนจะไปนะคะอย่าลืมทำ3ขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะกดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้นะคะเช็คนะคะว่าหลุดไปหรือเปล่าถ้ามาแล้วทักทายกันได้เลยค่ะเดี๋ยวไปสัมผัสบรรยากาศด้วยกันเลยนะคะไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อก้อยค่ะคุณป้าชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะ คุณแม่ชื่ออัชรีคงคล้ายค่ะ
อัชลีคุณป้าอัชลีนะคะก้อยขออนุญาตเรียกคุณป้านะคะเพราะเห็นเขาเรียกกันคุณลุงกับคุณป้า
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
คุณลุงอยู่ตรงนี้ คุณลุงชื่ออะไรคะ
ชื่อปราโมทคงคล้ายครับ
ค่ะคุณลุงปราโมทกับคุณป้าอัชลีนะคะค่ะอันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ค่ะ ร้าน Pra Ree -Guay Tiew Tom Yum Cham moo Deng ค่ะเป็นชื่อสองคนรวมกันค่ะลูกสาวเขาคิดค่ะ
อ๋อ ปราโมทกับอัชลีอุ้ยพี่หน้าออกมาดูเหมือนหนังนวนิยาย
ปราโมทกับอัชรี <laughs>
<laughs> ชื่อเก๋ๆแบบย้อนยุคหนังพีเรียดเลยนะคะค่ะแล้วร้านคุณป้าเปิดปิดกี่โมงคะ
ค่ะ ตั้งแต่เปิดนี่9 โมงเช้าปิด16
ค่ะ
นาฬิกากับ4 โมงเย็นค่ะ
อ๋อ9 โมงถึง4 โมงเย็นเปิดวันไหนบ้างคะ
ค่ะ9 โมงถึง 4 โมงเย็น เปิดจริงๆแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ตอนนี้เริ่มขยายเป็นเปิดวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ทำไมถึงเปิดน้อยวันจังคะ
<laughs>
<laughs>
คุณพ่อเขายังอยากเข้าทำสวนอยู่วันที่ไม่ได้ขายค่ะเพราะจริงๆแล้วเขาเกษียณมาเขาตั้งใจจะ
อ๋ออ๋อ ค่ะ ค่ะ
ออกทำสวนเล็กๆน้อยๆค่ะในเผอิญลูกสาวเขาบอกหนูอยากเปิดเป็นคาเฟ่อะพ่อกับแม่ช่วยหนูพอจะช่วยหนูได้ไหม
อ่า อ๋อ
พ่อบอกเอาถ้างั้นโอเคแต่ว่าอย่าเปิดเต็มแม็กนะพ่อจะได้เข้าสวน
ค่ะ ค่ะอ๋อคุณป้าขายอะไรบ้างคะ
บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขายหลายอย่างเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวขายน้ำ
ค่ะ อืม
ขายลูกชิ้นปิ้งขายเกี๊ยวทอดขายไก่ทอดนักเก็ตเฟรนช์ฟรายไอศครีม
ค่ะ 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 อ๋อ
เฉาก๊วยนมสดขายหลายอย่างหลายอย่างค่ะหลายอย่าง
มันมีหลายอย่าง ใช่ไหมคะเออค่ะ แล้วทำเป็นได้ยังไงอะคะ
ทำจริงๆทำไม่เป็นนะคะแต่ว่า
ค่ะ
คุณพ่อแฟนคุณพ่อน้องเตยทำอาหารอร่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือเราชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้ว
เออ
เราชอบ
นะครับ
ค่ะ
ทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ชอบทานก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วนะเราก็จะทำ
ค่ะ
กินกันเกือบทุกอาทิตย์นะฮะ
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำบ้างแล้วก็
เกือบทุกอาทิตย์เลย
อืม
ราดหน้าบ้างก็เวียนเปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเนี่ย
ค่ะ
เราเป็นคนบ้านสวนอยู่แล้วนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็บ้านสวนจะชอบทานรสจัดๆกันอยู่แล้วฮะเราก็เลยทานกันเองอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม ค่ะคือแสดงว่าเรากินรสไหนลูกค้าก็ได้กินรสนั้นเหมือนเราใช่ไหมคะ
ครับผมครับ ใช่ใช่ครับครับเหมือนเราครับ
จะมีคุณลุงที่อยู่แถวๆบ้านนะคะแกจะมาทานจะมาประมาณ2-3คน
เพื่อนบ้าน <laughs> ดีใจ
<laughs> เพราะว่าแกรู้จักเราแกก็จะเข้าไปสั่งเราที่บ้านเกือบทุกครั้งเลยพอแกรู้ว่าอาจารย์ประโมทเปิดร้านเหรอเดี๋ยวผมจะมาอุดหนุนนะแล้วแกก็มาจริงๆแกก็มาค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้วทำไมเราถึงมีเริ่มมีคนทยอยเข้ามาเรื่อยๆเหรอคะ
อ๋อคือเริ่มแรกที่เราขายก็มีคนรู้จักแล่นผ่านไปผ่านมาอ้าวขายด้วยเหรอมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอก็มานั่งทานเผอิญมีวันหนึ่งจำไม่ได้ว่าประมาณเดือนไหนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็สงสัยว่าทำไมวันนี้มีรถตู้เข้ามาเลยเหรอเนี่ยตายแล้วเตยทำไมรถมาเยอะแยะอะไรขนาดนี้ลูกพอเข้ามาถึงผมมาตาม
ค่ะ ค่ะ
TikTok เลยนะครับเนี่ยคุณป้า
อ๋อ
อะไรเราไม่เคยดูนะคะแต่ว่า
เออ
ลูกสาวเขาเลยไปเปิดดูก็มีลูกค้าที่เขามานั่งทานค่ะเขาชื่นชอบเขาลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
TikTok ให้อะค่ะ
อ๋อกระแส TikTok วัยรุ่นนะคะเนี่ย
<laughs> TikTok
ค่ะ
มานั่งเต็มเลยค่ะ
ค่ะหลังจากวันนั้นก็มีลูกค้าเดินเข้ามาทานเรื่อยๆ
เข้ามาทานเรื่อยๆค่ะ
เพราะว่าก้อยมองทางเข้าอ่ะมันเหมือนเป็นบ้านคนน่ะไม่กล้าเข้ามากลัวหมากัด
ใช่ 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 <laughs>
<chuckles>
คือเดิมทีเดียวเนี่ยเราก็เป็นชาวเกษตรบรรพบุรุษก็เป็นชาวเกษตรชาวสวนอยู่แล้วใช่ไหมฮะก็เดิมก็เมื่อก่อนก็เป็นสวนทุเรียน
ค่ะ ค่ะ
กันทั้งหมดทั้งเวิ้งตรงนี้สวนทุเรียนตอนนี้มันก็ล้มหายตายจากไปด้วยน้ำบ้างโรคภัยไข้เจ็บของเขาบ้างเงี้ยมันก็เลยตอนนี้มันก็ไม่มีแล้วก็เลยหันมาปลูกพวกนี้
อืม อืม มีอะไรบ้างคะคุณลุงคะ
ส้มโอ
ส้มโอพอก้อยเห็นน้อยหน่า
ส้มโอ ก็มีมะยงชิดม
มะยงีชิด
กระท้อน
กระท้อน
แล้วก็มีพวกมะม่วง
มะม่วง
พูดถึงผลไม้เนี่ยค่ะที่เขาดกมากเลยก็คือต้นนี้ค่ะ
ต้นอะไรคะ
มะม่วงค่ะเป็นมะม่วงชื่อโชคไพบูลย์
มะม่วงค่ะ โชคไพบูลย์
แล้วลูกเขาจะใหญ่ลูกหนึ่งประมาณเกือบ2 โลพอเวลาเขาดกอะลูกค้ามานั่งทานเขาก็จะแหงนมองเขาก็จะถามว่าคุณป้าคุณลุงมะม่วงนี่ขายหรือเปล่าบอกอ๋อไม่ขายหนูอยากทานเนี่ยตะกร้ออยู่ใต้ถุนบ้านหนูไปสอยได้เลย
ค่ะ ค่ะ ไปสอยเอง
ก็สอยกันสนุกสนานเขาก็เอากลับบ้านกันเราก็ไม่ได้คิดตังค์ค่ะ
เออ แล้วตอนนี้มันมีไหมคะ
ตอนนี้มันยังไม่ออกดอกเลยต้องรอให้หนาวกว่านี้อีกนิดนึง
หนาวกว่าประมาณเดือนไหนเดี๋ยวก้อยมาใหม่
ได้
มาครบหมดแล้วนะคะเต็มโต๊ะอีเหมือนเดิม ชามหมูในสวนลับ <chuckles> ของพี่ก้อยพิเศษนี่เลยชามมันอยู่ในกระเป๋าชามหมูดูดิ อันนี้บะหมี่แห้งนะคะพิเศษไข่ต้ม อยู่ในชามหมู แนะนำตัวละครเหมือนเดิมแล้วก็จะมีเกาเหลาค่ะ เกาเหลาต้มยำชามหมูพิเศษเพิ่มไข่ต้ม แล้วก็อันนี้ทางร้านเขาแนะนำเลยว่าต้องกินก็คือเกี๊ยวยักษ์ เกี๊ยวน้ำยักษ์เขาจะมีแบบต้มยำกับน้ำใสนะคะพี่ก้อยเลือกเป็นน้ำใสนะดูดิ มันจะยักษ์แค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันเข้าปากเราได้หรือเปล่า แล้วก็จะมีของกินเล่นกรุบกริบนะคะอย่างแบบ ปีกไก่ทอดเกลือนี่เลย แล้วก็จะมีเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตค่ะน่ารักเนี่ยใครไม่อยากกินหนักๆกินเล่นๆหนีก็ได้นะคะยังมีแบบขนมอีกนะอันเนี้ยโอ้โหวันนี้พอดีพาน้องไอเดียมาเลยต้องจัดขนมให้น้องไอเดีย <laughs> 3 ถาด ครอฟเฟิลอันนี้จะเป็นครอฟเฟิล แอลมอนด์ อันนี้แมคคาเดเมียหรือเปล่าใช่ไหม แล้วก็อันนี้จะเป็นครอฟเฟิลสตรอเบอรี่เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะจัดเลยดีกว่า <laughs> ความที่มันล้นชามมากเลยเนี่ยดูดิ โอ้ยเยอะนะเนี่ยแน่นๆเลยเบียดมาแบบ คับชามเลยอ่ะเขายำมาให้แล้วพี่ก้อยไม่ปรุงเพิ่มแล้วนะ
อันนี้เขาเรียกแห้งเหรอแห้งยำเหรอ
บะหมี่แห้งยำ ต้มยำ เส้นบะหมี่น่ากินมากเลยดู ซูดไม่เป็น อร่อย หรือเราหิวไม่รู้ เขาจะปรุงรสต้มยำออกหวานนิดๆนะคะถ้าใครชอบเปรี้ยวเผ็ดเพิ่มนะบอกเขาได้เลยพี่ก้อยเอาแบบเผ็ดน้อยบอกเขาเขาจะมีเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมากๆเผ็ดมากๆอะไรอย่างเงี้ยนี่ลูกชิ้นหมู ผสมเอ็นนิดๆหอมพริกไทยรสชาติดี คือเด้งๆหนุบๆเลย ให้ดูหมูสับ ไข่ พริกเผ็ดอะเดี๋ยวมาลอง เฉาะชามหมูกันได้ออกมาแล้ว อันนี้คือชามหมูเด้ง พี่ก้อยสั่งเกาเหลาต้มยำมาซดน้ำให้มันคล่องๆคอเพราะว่ากินบะหมี่แห้งชิมน้ำซุปก่อนชิมน้ำซุปก่อนถั่วหนักๆเลยค่ะน้ำซุปเขาอะดูดิ เค็มๆหวานๆ เปรี้ยวๆกินกับข้าวเปล่าน่าจะอร่อยนะคะชอบ เดี๋ยวมาลองเฉาะชามหมูเด้ง น้ำซุปอะมันจะซึมสัมเข้าไปในตัวชามหมูเด้งหรือเปล่านะคะ นี่เลยดู ถัดหน้า
ทำเลย
ฉ่ำ เขาจะมีความเค็มๆเนอะ ไอหมูเด้งเนี่ย ลองดูไอเดียลองกินดูคิดว่าเป็นไง รสค่อนข้างออกเค็ม ขอลูกชิ้นอีกใบนึง ลูกชิ้นอร่อย เขามาทำเป็นลูกชิ้นปิ้งขายด้วยนะคะ มาดูเกี๊ยวยักษ์กัน อะไรที่มันเป็นยักษ์ยักษ์นี้มันจะถูกบันทึกไว้ใช่ไหม <laughs> Guinness Book โอ้ยแล้วมันจะเข้าปากไหวไหมเนี่ยฉันต้องไปฉีดปากก่อนไหม <laughs> ไอเดียดูดิ ไอเดียว่าแม่จะกินหมดไหมเนี่ยคำเนี้ย เอาแล้วนะลุ้น ไม่ต้องทำซาวแบบระทึกมาก คำตัวเอง เดี๋ยวใช้ตะเกียบดีกว่า ใหญ่มาก ข้างในก็คือหมูเด้งแล้วก็แผ่นเกี๊ยวอ่ะมันจะหนานุ่มนะ แต่เรารู้สึกว่าน้ำซุปใสเขาอร่อยนะ มาค่ะมากินเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตกัน <laughs> วางไว้สักพักไอเดีย งานเด็กๆไอเดียก็เลยหยิบกินไปหลายชิ้นแล้วเหลือแค่นี้ดู มาลองชิมกัน เรื่องกิน จะแก่จะเด็กไม่เกี่ยวอยู่ที่ใจ กินได้เหมือนกันหมด อร่อย ปีกไก่ทอดเกลือ แน่ เล็กๆน่ารัก เขามีให้น้ำจิ้มมาด้วยนะคะ ชิมน้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มหวานเหมือนจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ด ออกแนวแบบ กลิ่นพริกเผา รสชาติดีน้ำจิ้มสามรส โอ้นี้อยากสั่งอีก แล้วกินขนมกันค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นครอฟเฟิลแมคคาเดเมียหรือเปล่า ชะเด็ดชะเด็ดชะเด็ดใกล้ล่วงแล้วใกล้ล่วงแล้ว นั่น หอมจัง หอมเนยหอมคาราเมล อร่อยอ่ะ นี่อร่อยอ่ะไอ้ลูกๆอ่ะแมคคาเดเมีย อยากกินของน้องไอเดียสตรอเบอรี่น่ากิน ขอลูกมากินนิดนึงค่ะสตรอเบอรี่กับครอฟเฟิล จัดไป ขอลองของตะกล้องหน่อย ตะกล้องกัดไปคำหนึ่งแล้ว กินแบบพิซซ่าเลย อิ่มไปอีกมื้อหนึ่งนะคะเป็นมื้อที่พี่ก้อยคิดว่ามีความสุขดีนะเพราะพี่ก้อยไม่ได้รีบร้อนจะไปไหนอะค่ะก็ตั้งใจมานั่งรอนั่งเล่นสบายๆให้ น้องไอเดียได้เดินถ่ายรูปเล่นนะคะ ได้เดินชมสวน เพราะว่าบรรยากาศอย่างเงี้ยหาไม่ได้ง่ายๆในกรุงเทพเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะมาถ่ายรูปเล่น อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศในสวนที่แถวบ้านตัวเองไม่มี ไม่ได้รีบมารีบไปรีบกินอะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่ ถ้าใครที่คิดว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนหงุดหงิดขี้เกียจรอขี้รำคาญอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่ขับรถเข้ามาแล้วโดนบีบแตรไล่ต้องมานั่งรอแบบว่าเขาทำอาหารในสวนอีกอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมาะค่ะ คิดว่าเหมาะกับคนที่แบบฟินๆชิลๆไม่ได้รีบร้อนไปไหนนะคะ แล้วก็ถ้ามาเป็นกลุ่มนะคะ น่าจะสนุกเลยค่ะ เพราะว่าโต๊ะเสร็จเต็นท์อาหารของเขาอะซุ้มเขาอะนั่งสบายจริงๆเขามีพัดลมให้ทุกเต็นท์เลยนะคะ สะอาดด้วยค่ะสำหรับอาหารของเขานะคะ พี่ก้อยว่าโอ้โหมันเป็นเอกภพของหมูเด้งมากๆเลยอะร้านนี้ เพราะว่ามันมีแต่หมูเด้งเลยค่ะ โชคดีที่พี่ก้อยสั่งแห้งมานะ ตอนสั่งแห้งมาสั่งเขาทำแบบต้มยำด้วยไอตัวชาหมูเด้งที่มันมีรสเค็มแล้วมันมารวมกับไอตัวต้มยำอะค่ะ ที่มันมีเปรี้ยวเผ็ดอะมันก็เลยออกมากลมกล่อมเพราะว่าเขาปรุงออกมาเป็นรสหวานนำนะคะ แต่พอเราย้ายมูฟมากินไอตัวเกาเหลาอะพี่ก้อยว่ามันเป็นหมูที่ถูกปรุงรสมาหมดแล้วอะพอมันมารวมกันอยู่ในชามอะรสมันจะเข้มไปนิดนึงจนออกที่จะเค็มสักหน่อยนึงเลยอะค่ะ น้องไอเดียเขากินแบบเส้นเล็กน้ำแบบธรรมดาที่ไม่ได้ใส่ชามหมูเด้งอะก็อร่อยดีนะคะ น้ำซุปเขาอะจะเชงๆใสๆหวานๆหอมๆดีอะค่ะสำหรับวัยรุ่นที่มานะ มาเป็นแก๊งเป็นก๊วนนะ นั่งสบายจริงๆค่ะบอกได้เลย มากินขนมเลยเขามีทั้งเฟรนช์ฟรายไก่ทอดครอฟเฟิลแล้วก็น้ำชงอร่อยๆ <laughs> สั่งไก่ทอดมาเยอะๆเลยก็ได้ค่ะไก่ทอดอร่อยดีนะคะ เหมาะกับคนที่ไม่ใจร้อนนะคะ อย่าลืมนะคะ มาได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับร้านนี้พี่ก้อยชอบมากบรรยากาศดีมาก เดี๋ยวจะไปเดินส่องผลไม้ในสวนอีกค่ะ ไปด้วยกันนะน้องไอเดียเยี่ยมยอดค่ะ ปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะมากินร้านนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ก้อยจะทิ้งลิงก์พิกัด Google ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมทำ3ขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์กดติดตามสั่นกระดิ่งกิ้งๆไว้นะคะ แล้วก็ไปตามต่อกันได้ที่ Facebook เลยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ